พบกับผมอีกแล้วนะครับตีมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมากรีดยางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะมาบอก วิธีการกรีดยางครับว่า เวลาเรากรีดยางเราควรกรีด หนาบางประมาณไหนก็มาชมเทคนิคกันนะครับ เวลา 18 นาฬิกาแล้วครับ แต่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ผมก็เริ่มเลยต้องใส่แบตแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นหน้ายางครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ การกรีดยางนะครับ ก็คือถ้า ยางเขา ออกแล้วนะครับ เราไม่ควร กรีดหนาจนเกินไปนะครับ ถ้าเรากรีดหนาจนเกินไป มันจะเป็นการสิ้นเปลืองหน้ายางไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ มันจะ สิ้นเปลืองครับ ก็คือเราต้องเน้นการประหยัดหน้ายางครับ เพื่อ จะได้มีอายุยางที่ยืนขึ้นจะกรีดได้นานขึ้นนะครับ ก็มาดูการกรีดของผมว่าผมจะกรีด บางแค่ไหนนะครับ ถ้ายางออกแล้วเราไม่ต้องกรีดหนานะครับ เรากรีดแค่บางๆขูดๆก็ยางก็ออกแล้วนะครับ เอาคิดว่ากรีดประมาณเหรียญหนึ่งสลึงแค่นั้นพอครับ คิดกรีดประมาณเหรียญสลึงเดียวครับ ถ้ายางเขาออกแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องหนามากนะครับ นี่ครับ กรีดนิดเดียวนะครับ ขี้เล็บนะครับ แค่ขี้เล็บ ผมกรีดนิดเดียวนะครับ ให้กะดูว่านะครับ เหรียญสลึงเหรียญหนึ่งสลึงประมาณไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับ แต่ถ้ายางเขาออกแล้วนะครับยางเขา ถ้ายางปกติแล้วครับ คือกรีดวันกรีดวันหยุดสองกรีดวันหยุดสองอย่างนี้ก็คือยางออกปกติแล้วเราไม่ควรกรีดหนานะครับ เพื่อประหยัดหน้ายางเราเองครับ แล้วก็ยางจะมีอายุที่ยาวขึ้นนะครับ ในการกรีดนะครับ มาดูกันกรีดนะครับ กรีด นี่ครับ ให้ดูครับ บางๆนะครับ นิดเดียวครับ แค่บางๆก็ออกแล้วนะครับ ผ้ายางเขาออกแล้วนะครับ แค่ขูดขูดเขาก็ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกรีดหนามากนะครับ สิ้นเปลืองนะครับ แต่ถ้าช่วงเปิดหน้ายางใหม่นะครับ เปิดหน้ายางใหม่ก็ให้เราเปิดหนาๆหน่อยนะครับ เปิดเพื่อที่จะให้เขาออกเร็วขึ้นนะครับ ช่วงเปิดใหม่ เปิด ดูอีกครับ ต้นนี้ผมก็อันนี้มีดที่สองมีดที่สามนะครับ เนี่ยต้นแล้วนะครับ แกะออก กรีดแค่บางๆนะครับ เรากรีดบางๆ เราก็จะได้เงินเยอะไปด้วยนะครับ แค่เราซอยเอานิดเดียวเราก็ ไม่ต้องเสียเวลาไปกรีดนานครับ ก็คือกรีดแค่บางๆเราก็เหมือนว่าเราประหยัดนะครับเหมือนกับว่ากรีดแค่นิดเดียวเราก็ได้เงินใช้ บ่อยขึ้นนะครับ ก็คือไม่ต้องไปเปลืองหน้ายางให้มันหนัก มากมายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นิดเดียวครับซอยซอยซอย นี่ครับ นิดเดียวครับ เหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึง เหรียญสลึง กรีดแค่วันละเหรียญสลึง เราก็ได้วันละพันนะครับ คืนละพันคืนละพันครับยางผม ประมาณ5ไร่นะครับ ก็ได้ ผมอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็คือว่าคืนละ700-800ก็ได้อยู่นะครับ กรีดวันละสลึงเราก็มีรายได้คืนละ800-900นะครับ ต้นยางนี้ครับ ออกดีนะครับ ยังไม่หยุดไหลเลยครับตอนนี้ มันถึงฤดู คือยางถ้าถึงฤดูกาลที่เขาออกแล้วนะครับ แค่ขูดขูดก็ออกนะครับ ไม่ต้องไป กรีดหนาอะไรมากมายนะครับ แค่ขูดขูดเขาก็ออกให้แล้วนะครับ แค่บางๆเราก็ได้เงินใช้นะครับ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองหน้ายางนะครับไปดูนะ เนี่ย ผมไม่เคยกรีดหนานะครับ เหรียญสลึงครับ กรีดวันละเหรียญสลึงก็ได้รายได้วันละ800-900นะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวไปกรีดหน้าบน กรีดหน้าบนอีกตัวนะครับ ดูครับ อันนี้ผมกรีดหน้าบน แล้วลงหน้าล่างครับ อันนี้เอาน้ำยาง2เท่านะครับ เพราะว่า หน้าเขาจะสิ้นสุดแล้วนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมจะมา บอกวิธีนะครับ ถ้าช่วงยางที่เขา เริ่มออกแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปกรีดเขาหนามากนะครับ แค่ขูดขูดเขาก็ออกให้แล้วนะครับ ขูดขูดเขาก็ออก ให้ น้ำยางที่เยอะมากแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราสังเกตนะครับ จะกรีดหนาก็ได้เท่าเดิมนะครับ จะกรีดบางก็ได้เท่าเดิมนะผมเคยลองดูแล้วนะครับ ทางที่ดีถ้าอยากให้ประหยัดหน้ายางหรือ อะไรอย่างเงี้ยประหยัดหน้ายางหรือให้ยางอายุยืนขึ้นนะครับ เราแค่ ยาวยืนยาวขึ้นนะครับ ได้กินได้นานๆครับ ก็กรีดแค่นิดเดียวนะครับ เหรียญสลึงนะครับ เหรียญสลึง ผมก็ใช้วิธีการนี้กรีดมาตลอดนะครับ แค่ขูดขูดเอาเขาก็ออกแล้วนะครับ ถ้ายางที่เขาเริ่มจะออกแล้วนะครับ แต่ถ้า ช่วงเปิดหน้าใหม่นะครับ เปิดหน้าใหม่ ก็พยายามเจาะให้ลึกเลยนะครับ เจาะให้ถึง เนื้อเยื่อเขานะครับ ในตอนแรกนะครับ เจาะผมใช้ลักษณะคือเปิดให้ถึงนะครับ เปิดเจาะให้ถึง ผมใช้การกรีดสามมีดเลยนะครับ ในรอบแรกที่ผมเปิดใหม่นะครับ 3 มีด แล้วก็ 2-3 วันนี่คือเริ่มออกแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารอไปค่อยๆเปิดไปค่อยๆเปิดนะครับ นี่คือเทคนิคของผมนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการกรีดยางครับ ถ้าช่วงที่เขาออกแล้วไม่ต้องไป กรีดหนานะครับ นี่คือวิธีการประหยัดอย่างหนึ่งประหยัดหน้ายางนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ